Was that cool? It felt really cool.
เพราะโลกต้องการฮีโร่
Why?
แต่โทษทีเขาไม่ใช่ฮีโร่แบบที่คุณคิด
What?
This world is full of bad guys. We need you to be the good guy.
I'm gonna be the great guy. The first time I've ever driven a car.
I really wish you mentioned that.
Yeah.
Yeah.
Free Guy ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่ พบกับชีวิตสุดแสนธรรมดา แต่ว่า happy เวอร์ของกาย
Good morning, Goldie. My name is Guy, and I live in Free City.
นายธนาคารแห่ง Free City Bank เขาคือหนุ่มอารมณ์ดี มีความเป็นมิตรสูง
Mondays, am I right, Joe? You said it, Guy.
วันหนึ่งเขาไม่ต้องการอะไรมาก ขอแค่กาแฟดีๆสักแก้วก็พอ
Medium coffee?
Who put a flavor grenade in my mouth? Pull the pin. Everybody down on the ground!
แต่แล้วเมื่อโจรโฉดบุกเข้ามาปล้นธนาคาร จากเดิมที่เคยเฉยชิว
Today's gonna be different.
เขากลับลองสวนดูสักตั้ง
Maybe I do.
ทันทีทันใด กายก็ได้พบกับความจริงว่า เขาคือ NPC ตัวละครประกอบฉากใน Free City เกม Open World บู๊แหลกแหกกฎโคตรรุนแรง ระหว่างที่กำลังมึนตึบ เขาก็ได้พบกับมิลลี่ สาวสวยมาดอันตราย ที่ในชีวิตจริงของเธอนั้นเป็นนักทดสอบเกม
Guy, this city, it's a video game.
ผู้แฝงตัวเข้ามาอยู่ในเกม Free City พร้อมแผนก่อกู้โลกออนไลน์ จากนักพัฒนาเกมอีโก้จัดที่มองว่า NPC แหกข้อกอย่างกาย คือบั๊กใหญ่ที่ต้องถูกกำจัด
Terminate him. We're doing great.
ถึงเวลากด New Game ให้หนุ่มแสนดี ลองเป็นฮีโร่กับเขาดูสักที
Is that a Glock in your pocket?
No,
What?
it's two Glocks. Oh.
Free Guy คือผลงานแอคชั่นไซไฟคอมเมดี้ NPC พิทักษ์โลก จาก Ryan Reynolds นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี แถมมีความกวนโอ้ยสูง
Is this what recreational drugs feel like?
เจ้าของบทเดดพูลทั้งเวอร์ชั่นนี้ และเวอร์ชัน ไม่พูดดีกว่า ข้ามไป ไม่เอาไม่เอา ไปเปลี่ยนไหวแล้ว อย่าแกล้งเขาเลย ไปโอเค ขวาบทภาพยนตร์ไอเดียบรรเจิดของแมตต์ลีเบอร์แมนผู้เขียนบทหนังซันต้าบ้าบิน The Christmas Chronicle โดนใจไรอัน จนเขาต้องรีบพิมพ์แชทไปหาชอนเลวีชายเจ้าของผลงานภาพยนตร์ตระการตา แต่ว่าอบอุ่นหัวใจใน At the Museum ถามว่าสองคนนี้รู้จักกันได้ยังไง เราก็ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่ป๋าดันตัวพ่ออย่างฮิวจ์แจ็คแมนที่เคยร่วมงานกับชอนมาแล้ว ในหนังสุดกำปั้นเหล็ก Real Steel ก่อนจะแนะนำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกัน และหวังว่าวันหนึ่ง พวกเขาจะได้ทำหนังร่วมกัน
You've met God?
Yes, he's an absolute troll.
Trolls exist.
แม้ว่าฝั่งชอนเองนั้นจะสุดยุ่ง กับการเข็นโปรเจกต์ Stranger Things Season 4 ออกมาสู่สายตาผู้ชมที่รอกันมาข้ามปี แต่เมื่อเขาได้อ่านบทภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความสดใหม่เข้าไป ชอนเขาก็ห้ามใจไม่อยู่ ภายในเวลาหนึ่งวัน เขารีบตอบแชทกับไลอันทันทีว่าเอาด้วย แต่การได้ตัวผู้กำกับมือดีนั้นยังไม่พอ พวกเขายังเสริมทีมด้วยแซคเพนมือเขียนบทจากหนังสงครามเกมคนอัจฉริยะ Ready Player One ผู้เชี่ยวชาญการสร้างสรรค์โลกที่เต็มไปด้วยองค์ประกอบสุดตระการตาล้นจอ เข้ามาช่วยสร้างสรรค์เรื่องราวการผจญภัยสุดวายป่วง แต่ก็ไม่ลืมหัวใจความเป็นมนุษย์ ที่จะทำให้ผู้ชมตกหลุมรักตัวละคร
Buddy, if we're not real, doesn't that mean that nothing you do matters?
I am sitting here with my best friend trying to help him get through a tough time. Now, if that's not real, I don't know what is.
แน่นอนว่าความท้าทายของพวกเขาไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากการสร้างสรรค์โลกที่สะดุดตาผู้ชมทุกวินาที
Too high! Too high!
จอร์จริชมอนด์ผู้กำกับภาพฝีมือเทพจาก Kingsman มองว่าโลกจริงกับในเกมต้องต่างกันสุดขั้วในขณะที่โลกแห่งความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายถ่ายทำด้วยกล้อง Alexa Mini แต่โลกในเกมเขาขอจัดใหญ่ใช้กล้องตัวท็อป Alexa 65 ต่อเข้ากับเลนส์
Why?
Panavision Sphero 65 และ Legacy Ultra Speed Prime
Still why?
ผมพูดมาซะตื่นเต้นขนาดนี้ ยอมรับตรงๆเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต่างกันยังไง
What?
แต่เขาบอกมาว่ามันจะช่วยให้ได้งานภาพที่มโหฬารและสีสันที่จัดจ้าน
What is that? Should I come with you?
โดยฉากหลังของเรื่องราว พวกเขาเลือกใช้ย่านธุรกิจของเมืองบอสตัน แม้ว่าดูเผินๆ มันจะดูเรียบๆ ตามประสาป่าคอนกรีต แต่เมื่อกายใส่แว่นเปิดโลกเข้าไป นั่นคือหน้าที่ของ Digital Domain ทีมงาน Visual Effect ที่เคยเอาตัวละคร 8 บิตมาถล่มโลกใน Pixel แล้วรวมมิตรหนังดังใน Ready Player One เติมเต็มจินตนาการที่ใครเห็นเป็นต้องว้าว กับบรรยากาศชวนตื่นตา ที่ทำให้นึกถึงเกมอาชญากรรมจอมติดดาวอย่าง GTA ผสมรวมเข้ากับสมรภูมิแฟนตาซีหลุดโลก Fortnite ขอเบรกแป๊บหนึ่งครับ ผมเพิ่งเคยลองเล่นเว้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่หนุก ปรากฏติดชิบหายเลย จ่ายตังค์ซื้อเหรียญไปแล้ว 790 บาท
โทษนะครับ ผมปอนคนตัดคลิป จริง ๆ แล้วตอนนี้เขาเติมไปเกือบ 3,000 แล้วนะครับ หนักนะฮะ
อยากจะเล่าแค่นี้แหละ โอเคครับไปต่อ ด้านฉากแอคชั่นเขาก็ไม่เบา คริสโอฮาร่าผู้ออกแบบคิวบูทะลุโลกจาก Hobbs and Shaw เข้ามาช่วยออกแบบงาน stunt สุดบ้าบิ่น ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดและความเกเร ใช่ครับ ไรอันแสนดี ต้องหวั่นไหวกับไรอันใจเกเร
Who are you? Catchphrase.
Catchphrase?
Well, I haven't had time to think one up yet. Although catchphrase as a catchphrase is a pretty cool catchphrase.
อย่าเพิ่งตกใจกันไป ไรอันเขาไม่ได้อัพหุ่นจริงๆ แต่ทีมงานเขาจ้างนักเพาะกล้ามร่างบึกอย่างแอรอนรีดมาสวมบทเป็นนายดูดก่อนแปะหัวไรอันทับลงไป ใครหวั่นไหวก็ไปซื้อ skin เกเรใน Fortnite กันได้นะจ๊ะ
I mean, he's just like you, but way better.
I think he's gonna hit you.
He punches so hard, but yet his hands are so soft.
สมทบความวายป่วงด้วยโจดี้โคเมอร์ นักแสดงสาวจากซีรีส์มาแรง Killing Eve และกำลังจะมีบทบาทสำคัญ ในหนังฟอร์มมหากาพย์อย่าง The Last Duel แปลงโฉมรับบทเป็นมิลลี่ สาวแสบอันตรายเหลือล้น เจ้าของฉายา Molotov Girl
Who are you?
We ran into each other the other day.
How did you find me?
I waited outside by the murder train.
โจคีลี่หนุ่มแสบจาก Stranger Things รับบทเป็นคีสโปรแกรมเมอร์ตัวแสบ
Wait, you let who kiss you?
Guy.
There's not a button for that.
Oh, he found the button.
และคนนี้ขาดไม่ได้ ไทก้าไวทีทีผู้กำกับหนังเทพเจ้าสายฟ้า และยังเป็นเจ้าของบทน้องหินติดเกม ขอก
Thor, he's back. That kid on the TV just called me a dickhead again.
มารับบทหน้ากล้องเป็นแอนทวนนักพัฒนาเกมอีโก้ทะลุเพดาน
I'm a rule breaker. I'm a rattle chicka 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 snaker.
โดยไทก้ายอมรับว่าตื่นเต้นสุดๆ กับการได้ร่วมงานกับไรอันเป็นครั้งแรก
Green Lantern.
Yeah, yeah.
Green Lantern.
I don't think so. That maybe you're thinking of.
I don't remember you guys.
Seth Rogen, Green Hornet.
That's it. Yeah. That's where you're getting confused.
He's amazing in that.
But neither of us are Seth Rogen.
I don't. No, you.
You did Green Lantern.
It was definitely Green Lantern.
Right?
<laughs> เอาซะเนียนเลย ในความเป็นจริงแล้วสองคนนี้เขาซี้กันมานาน นับตั้งแต่ร่วมงานกันในหนังฮีโร่สุดแปลกอย่าง Green Lantern งวดนี้หายห่วงไม่แป๊กแน่นอน กับเสียงวิจารณ์บวกบวกบวกที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Free Guy เป็นหนังที่บันเทิงสุดของซัมเมอร์ปีนี้
Guy.
Guy. Guy.
Blue shirt guy. I know this world is just a game, but this place, these people, that's all I have.
Off you go.
We can save our world, but we have to fight together.
I don't even know what's happening right now, but I love it! I can't die! I'm never gonna die!
In a last days of Fox fire sale kind of way. Not sure if it was worth diverting Canadian Cumberbatch's little mind away from my next movie or, you know what? I'm gonna give it, I'll give it 4 out of 5 avocados. Korg?
I was raised by avocados.
Oh my God, just kill me now.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณชอบไรอันแบบไหนมากกว่ากัน แสนดีหรือเกเร
Who is this? I don't know.
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันฮากว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST do IT พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย
We love you, Blue Shirt Guy!
Thank you! Watch out for the... They seem nice.